สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์มารับใช้ท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับปักษ์ที่ 2 ปีพระพุทธศักราช 2566 ชาวราศีเมษเกณฑ์ดวงเป็นยังไงบ้าง เรื่องการงานการเงินการค้าโดยเฉพาะมาฟังอาจารย์มงกุฎนะครับ สำหรับชาวราศีเมษมีดาวอยู่2ดวงที่อยู่ในตำแหน่งที่ตรงกับตัวเราชาวราศีเมษนะครับคือดาวพระราหูกับดาวพฤหัสบดีครุเทพ ดาวพฤหัสบดีครุเทพคือคุณครู คือผู้สอนคือความรู้ของจักรวาลนี้ครับในขณะนี้ดาวพฤหัสบดีครุเทพเดินถอยหลัง หมายถึงอะไรครับ หมายถึงครูเทพองค์นี้ในเวลานี้จะไม่ยอมสอนจะไม่ยอมให้ความรู้กับชาวราศีเมษ จนกว่าท่านจะเดินเป็นปกติครับคนเรานะครับความรู้มีอยู่2ชนิดความรู้ที่เราเรียนไปแล้วฝึกอยู่ใช้อยู่เชี่ยวชาญกับมันอยู่ก็คือความรู้ในอดีตครับ เราตอนนี้ชาวราศีเมษต้องใช้ความรู้ชนิดนี้ไปก่อนนะครับ ความรู้อะไรก็ตามที่เราต้องเรียนรู้เอาใหม่ ไม่ว่าจะได้จากครูคนไหน ไม่ว่าจะได้จากการอ่านหนังสือฟังวิดีโอคอร์สฟัง YouTube บางครั้งบางที ความรู้เหล่านั้นอาจจะเข้าใจได้ยากในช่วงเวลานี้ครับเนื่องจากดาวพฤหัสบดีครุเทพเดินถอยหลังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ ดาวพฤหัสบดีที่เดินถอยหลังอยู่นี้ อยู่ในสังกัดกลุ่มดาวตามหลักโหราศาสตร์อินเดีย คือกลุ่มดาวภรณีครับ เป็นกลุ่มดาวที่มีสัญลักษณ์เกี่ยวข้องกับการกำเนิดของมนุษย์ นั่นหมายความว่าการรอคอยกว่าจะคลอดการรอคอยกว่าจะเกิดการรอคอยกว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นครับกลุ่มดาวนี้ภรณีเป็นกลุ่มดาวที่ทำให้ทุกคนต้องรอครับซึ่งรอแล้วได้คุ้มค่านะครับ รอแล้วได้ประโยชน์รอแล้วได้สิ่งดีๆกลับมา ชาวราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีที่มั่นคงแข็งแรงมาก่อนหน้านี้ความรู้อะไรของคุณที่คุณรู้คุณก็ใช้อันนั้นแหละครับ อย่าได้ไปพยายามเรียนเพิ่ม อย่าได้กลัวว่าที่รู้มันยังไม่เพียงพอ ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องการฝึกฝนไหมครับ คนเรานะครับบางทีรู้หลัก รู้วิธีเพียงเล็กๆน้อยๆแต่ฝึกมาก ก็สามารถที่จะเป็นคนที่เก่งและมีความสามารถได้มากครับ เรารู้ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษนั้น มีอยู่ใน ดิกชันนารีอยู่ในพจนานุกรม เรารู้หลักการครับแต่เราก็ไม่ค่อยท่อง เราก็ไม่ค่อยได้เอามาฝึกใครเป็นแบบนี้คอมเมนต์คุยกันบ้างนะครับ ผมก็เคยเป็นคนหนึ่งครับที่รู้ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ในดิกชันนารีถ้าจำได้หมดชีวิตคงจะดีแต่ผมก็ไม่ได้ขยันท่องครับ อันนั้นก็คือลักษณะที่เรียกว่าไม่ได้ฝึกไม่ได้ใส่ใจ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลัง ชาวราศีเมษสิ่งใดที่รู้อยู่สิ่งใดที่มีอยู่ ก็นำมาฝึกเพิ่มครับ แต่ไม่จำเป็นจะต้องไปตามหา ค้นหาหรือเรียนเพิ่มในหลักการใหม่ๆครับ คุณครูดาวพฤหัสบดีบนฟากฟ้า ไม่พร้อมที่จะสอนเรา ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลความรู้อะไรกับเราในเวลานี้ นะท่านไม่พร้อมเราไปเรียนตอนครูไม่พร้อม ถามว่าใครผิดครับ เราผิดหรือว่าคุณครูที่ไม่พร้อมผิด ถ้าท่านผู้ชมเห็นแก่ตัวเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง ก็คงจะโทษคุณครูใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีธรรมะมีความยุติธรรมในตัว และเข้าใจธรรมชาติจริงๆ เราเอง ไปเรียนตอนผู้สอนไม่พร้อม เราเนี่ยแหละครับที่ไปผิดเวลา เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ย ความรู้ใดๆที่มีอยู่แค่ทำซ้ำฝึกฝนให้เชี่ยวชาญด้วยความอดทนก็ผ่านพ้นแล้วครับ ที่สำคัญนะครับในราศีเมษนอกจากมีดาวพฤหัสบดีคุรุเทพสถิตอยู่ที่นี่แล้วยังมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ก็อยู่มาก่อนหน้านี้แต่ในปักนี้กำลังจะออกฤทธิ์ออกเดชไปในทางไม่ค่อยดีเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อว่าดาวพระราหูจะแสดงปฏิกิริยาอย่างไรกับชาวราศีเมษพักสักครู่เดียวครับ ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงคลเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาแล้วนะครับชาวราศีเมษดาวพระราหูตอนนี้ก็ยังสถิตอยู่กับพวกเราชาวราศีเมษนะครับปักที่2ของราศีกัน 2566 มันมีดวงดาวดวงหนึ่งที่พระองค์เนี่ยขยับขยื่นนะครับโยกย้าย จากราศีสิงห์มาอยู่ที่ราศีกรกฎ การขยับขยื่นเคลื่อนย้ายของพระองค์นี้นะครับ เกิดขึ้นในวันที่ 18 กันยายนนะครับนั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเนี่ยในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ในทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ย เป็นบุตรขององค์พระศิวะมหาเทพครับ มังกาลเดวาหรือว่า คูชเดวาท่านก็เป็นเทพแห่งความกล้าหาญเทพแห่งสุขภาพที่ดีเทพแห่งความกล้าตัดสินใจครับ คนเราจะเจริญได้มีเงินทองเยอะ จะต้องกล้ารับความเสี่ยง คนที่ไม่เคยกล้ารับความเสี่ยงไม่ยอมเสี่ยง ไม่สามารถมีกำไรเยอะๆได้ครับ เพราะฉะนั้นดาวอังคารเทพแห่งความกล้าหาญเทพแห่งความสามารถในการเดิมพัน นะครับเทพแห่งการทำผิดแล้วยอมรับผิด ทำดีได้ดีทำชั่วก็ยอมรับผลชั่วดาวอังคารนี้เคยอยู่ในตำแหน่งที่ดี มาก่อนแต่หลังจากวันที่18กันยายนนี้ ดาวพระอังคารเทพ ย้ายมาอยู่ที่ราศีกัน ดาวอังคารเทพเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นดาวประจำราศีเมษของพวกเราทุกคนครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านย้ายมาอยู่ในตำแหน่ง Sixth House ตำแหน่งแห่งริปูปวะ ความเข้ากันไม่ได้ครับ แปลว่าตัวเรานี้หมดแล้วซึ่งความมั่นใจ หมดแล้วซึ่งความกล้าหาญความกล้าหาญกับเราเข้ากันไม่ได้ ช่วงเวลานี้เราค่อนข้างกังวลใจครับ ไม่ค่อยกลัว แต่ที่จะลงทุนก็ มีความกังวลใจมากนะครับ ไม่ค่อยจะกล้าในการลงทุนกลัวในการดำเนินชีวิตกลัวการตัดสินใจใหม่ๆเพราะฉะนั้น ดาวอังคารเนี้ยจะอยู่รบกวนจิตใจเราอยู่ในปักษ์ที่สองของราศีกัน ผมแนะนำอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เวลาดาวอังคารเป็นริปูบวะกับพระราหูเนี่ย สิ่งที่จะช่วยเราได้มากก็คือการบูชาบิดาของพระอังคารเทพครับ บูชาพระอังคารได้ผลไหมได้ผลครับแต่ได้ผลในระดับดาวนพเคราะห์ ถ้าบูชาพระบิดาของท่านเนี่ยได้ผลในระดับมหาเทพครับ ในวันอังคารให้เราบูชาองค์พระศิวะมหาเทพบูชาศิวลึง ศิวลึงนั้นจะทำด้วยวัสดุอะไรก็ได้ที่มาจากธรรมชาติมาจากหินก็ได้ มาจากปูนก็ได้ นะครับมาจากวัสดุธรรมชาติพลาสติกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะครับหรือเรซินอย่างเงี้ยไม่ใช่ ก็บูชาพระศิวะมหาเทพด้วยน้ำนมสด ในวันอังคาร ก็จะช่วยส่งเสริมให้เรานั้น สามารถตัดสินใจแล้วมีกำลังมีความกล้าและสิ่งที่ตัดสินใจมีแนวโน้มว่าจะถูกต้องจะไม่เสียหายครับ คนเราบางทีด้วยความกลัวทำอะไรก็ไม่ถนัดไม้ถนัดมือพอผลลัพธ์มันออกมาน้อยก็ไปโทษใครก็ไม่ได้นะครับ และนี่ก็คือ EP นี้ที่คุยกันถึงดวงราศีเมษผมตรวจตาจักรวาลคืนนี้มาเล่าให้พวกเราฟังดวงการค้าชาวราศีเมษถ้าใครยังทำธุรกิจออนไลน์อยู่ยังขายของด้วยอิทธิพลดาวพระราหูคือใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตและนวัตกรรม ยังไงก็รวยเหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับท่านผู้ชมชาวราศีเมษกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พิมพ์คอมเมนต์คุยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดใครเพิ่งมารู้จักกันขอไลค์ขอแชร์ไว้เป็นการทักทายนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้อาจารย์มงกุฎขอให้พวกเราทุกคนโชคดีสวัสดีครับ